ทีนี้การทำนาของพวกเราเนี่ยโดยปกติในหน้าฝนเนี่ยพวกเราจะไม่มีปัญหาเนาะจะใช้ศักยภาพของพื้นที่ได้อย่างเต็มที่นะครับ
หน้าฝนไม่ค่อยมีข้าวเพราะว่ามันข้าวช่วงแรงที่ผ่านมานั้นมัน ตอนนั้นยังไม่มีน้ำใส่เนาะพอดีแห้งเอาน้ำใส่ปุ๊บมันหายผมคิดว่าปีนี้มันไม่น่าจะอยู่รอดเลย เกิดหมดตั้งนานเลยรู้นะ
ก็ทางบ้านกระทมนี่บางส่วนที่มันเป็นมาช่วงหนึ่งมันก็หายมันก็สามารถฟื้นแตกกอมาได้นะครับส่วนหนึ่งก็หว่านไถหว่านใหม่เลยนะครับ
จริงครับ
ปลูกใหม่ๆประมาณ 20-30 วันเนาะ
ข้าวประมาณ
ก็
ประมาณนี้
ที่ไปเจอกันหนักๆนะครับที่เข้าไปดูก็จะมีแถวบ้านกระทมนะครับตอนแรกคาดว่าจะเป็นจากเพลี้ยไฟนะครับแต่พอไปตรวจสอบไปดูจริงมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่มันเป็นพวกใบไหม้เป็นโรคใบไหม้ในระยะกล้านะครับ
มันไม่ใช่ ใบไม้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงเลย
พอไหม้ปุ๊บมันจะยุบไปเลยนะครับพวกนี้ที่การสังเกตว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากใบไหม้ใบไหม้นี้จะเกิดจากเชื้อรานะครับลักษณะแผลของเขาตอนแรกเนี่ยมันลักษณะจะเป็นรูปตาเป็นรูปตาแล้วก็จะมีขุยตรงกลางนะครับแต่ถ้าเป็นระยะเล็กๆจะสังเกตยากนะครับ ตัวนี้มันหนึ่งไอเชื้อราตัวนี้มันจะมีอยู่ในแปลงนาตรงนั้นแล้วนะครับสองมันจะติดมากับเมล็ดพันธุ์นะครับ มันจะติดมากับเมล็ดพันธุ์ของเราดังนั้นแปลงที่เป็นตัวนี้ในความคิดของผมอยากจะให้เปลี่ยนพันธุ์ซะเอาพันธุ์ใหม่มาที่มันไม่มีเชื้อโรคตัวนี้ติดมานะครับเปลี่ยนพันธุ์ถ้าท่านเอาพันธุ์เดิมโอกาสที่จะเป็นมันมีมากนะครับไอตัวโรคใบไหม้นี่มันเป็นได้หลายระยะนะครับระยะที่เป็น กล้าหรือเป็นต้นอ่อนอยู่ก็ลักษณะที่เห็นกันนะครับจะตายยุบไปเลยนะครับ ถ้าเป็นในระยะ ที่เป็นออกรวงนะครับมันจะเรียกว่าไหม้คอรวงท่านเคยเห็นไหมครับมันจะออกรวงออกไม่มาอยู่แต่เมล็ดมันจะไม่เต็มมันจะหักจะเป็นเชื้อราอยู่ตรงคอมันนะครับนี่เป็นระยะคอรวงและอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นถอดฝักดาบ หรือที่บ้านเราเรียกว่าข้าวตัวผู้นะครับ นี่ก็เป็นจากโรคใบไหม้เหมือนกันนะครับฉะนั้นในความคิดของผมถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวก็จะทำที่ลำเชียงคอน แล้วก็ปราสาทหิน